อากาศร้อนนะฝนจะตก นู่ครับนู่ก้อนเมฆโอ้ย เออ อันขึ้นรถร้อนแล้วนะ ร้อนแดดแล้วนะโอ้ นั่งรถกระตา โอ้โห สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ วันนี้อยู่หน้างานเพียริงถมสระนะเกือบเสร็จแล้วครับ พื้นที่หกไร่ครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของเขา ยังไงแบบไหนกำลังทำความสะอาดครับใกล้จบแล้วครับ ป๋าเด่นพาลูกชายพาหลานชายมาด้วยนะวันนี้นะ น้องปีเตอร์ครับ นี่ เสี่ยหยวนทอยต่อยูคานะวันนี้นะ อากาศร้อนนะฝนจะตก นู่ครับนู่ก้อนเมฆโอ้โห สุดๆทำความสะอาดครับ ป๋าเด่นน่าจะเวียงดินวันนี้นะ พาเจ้าปีเตอร์หลานชายมาด้วยนะวันนี้นะ มานั่งรถกับคุณตาทุกวันนะประจำนะมาเรื่อยๆไม่ใช่ทุกวันนะ โน่ ฝึกขับไมโครครับมีแวว มีแววมีแวว นี่ มีแววแต่เล็กเลยนี่ เหวี่ยงดินกบล่องนะ เหลืออยู่เนินนี้นะคันสะนิดเดียวครับ ด่านนู้นน้องฟอร์ดขับคุณปู่หน้ายาวนะวันนี้นะ รับหน้าที่ขับคุณปู่หน้ายาวนะ ฝั่งนู้นก็ คูต้าครับ แอล ห้าสิบ ตัว เอ นะ น่าจะหว่านข้าว เก็บงานครับ อนุเสียยวนนะมาคลีครับ ตักต่ออยู่ขาขึ้น ร้อนแล้วปีเตอร์ร้อนแดดแล้วแดดสาดแล้ว นี่ก็เผากอไผ่ครับ โคมัตสุนะป๋าเด่น นี่ นู่นเลยนะถึงแนวต้นยูคานู่นเลยนะ ที่ครับ พื้นที่หกไร่ครับหกไร่เลย ตรงนี้เป็นสระครับ ถมมาเรียบร้อยแล้วนะ อยู่ตรงนี้มากี่วันแล้วนี่ ราวๆสามสี่วันนี่ครับนี่วันที่สี่ด้วย ต้องเอาให้จบครับ เดี๋ยวเราไปดูทีมรถไถกันนะ ไปแล้วครับ อ่ะ มาดูเจ้าโคมัตสุเวียงดินกันนะ นี่ บุ้งกีทรง ทรงเหมือนอุ้มดินน่ะ ศูนย์จุดหก ครับ น่าจะ ศูนย์จุดหกห้า นะ ร้อนแล้วปีเตอร์ มานั่งกับตาไม่มีแอร์ร้อนแล้วนะ เออ <laughs> เจ้าปีเตอร์ <laughs> อืม พาหลานขึ้นรถร้อนแล้วนะ <laughs> ดูหน้าก่อน <laughs> เหวี่ยงดินครับ เนินสระเรือนะ นี่ ป๋าใหญ่ ขับเองไม่เกรงใจลูกน้องครับ ยัด แรงนะคันนี้ปั๊ม เค สาม วี นะครับ ไม่ใช่ปั๊มโคมัสุนะ ป๋าแกยกใหม่แล้วนะ ยกปั๊มลูกใหม่เลยครับ ปั๊มพังไม่ซ่อมนะยกใหม่เลย โอ้ปุงกีบิดเลยนี่ อ้าวแดดฝนก็จะมาเอา เร่งครับเร่งงาน ยิ่งยืดเยื้อยิ่งเข้าตัวครับ สำหรับงานช่วงนี้ก็ เรื่อยๆครับ ค่อนข้างที่จะเยอะหน้างานนะ ที่แปลงหนึ่งไร่เราก็ พักไว้ก่อนนะลงยังไม่ได้ครับ เพราะว่าทุ่งนายังมีน้ำขังอยู่นะเราถมยังไม่ได้เลย ใจเย็นครับไว้ก่อนนะเขาไม่เร่งนะ งานไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็ เก็บงานหกไร่ก่อนนะเปิดงานหกไร่ก่อน นี่ มาแล้วน้องฟอร์ด น้องฟอร์ด วันนี้น้องฟอร์ดขับหน้ายาวนะคุณปู่ครับขับรถดำคุณปู่ ขนต่อยูคาไปทิ้งนะ นี่ โอ้มาแล้วเนาะ ฝาไทย ขาดกระจุยกระจายหมด สายโหดสายโหด นี่ ร้อนแล้วแดดมาสาดมาทางนี้ด้วยเฮปีเตอร์ ร้อนแดดแล้วเนาะอืม นั่งรถกระตา <laughs> อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ